หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยำปากโปนะสัตหีบนะโอ้โหตอนนี้สาวๆรุมเต็มหน้าร้านแล้วไปเดี๋ยวเราไปดู เมนูยำในร้านนะครับไปเดี๋ยวไปดูทักทายน้องนัท น้องรุดในร้านกันนะครับ น้องรุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องนัทสวัสดีครับ
ครับ
นี่อันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
หมูกรอบกุ้งสุกไม่ปลาร้าครับ
หมูกรอบกุ้งสุกไม่ปลาร้า
ต่อไปหมูกรอบเนาะ ต่อไปยำหมูกรอบปลาร้าครับ
ต่อด้วยยำหมูกรอบปลาร้า นะเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านน้องอีกครั้งนะอยู่ที่ การไฟฟ้าสัตหีบนะหรือหาดดงตาลใช่ไหมสัตหีบ
ใช่ครับ
นะน้องรุดนะ
ใช่ครับ
ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบปลาร้า ถ้าเป็นหมูกรอบปลาร้าก็จะแยกน้ำให้ใช่ไหม
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเขาสั่งครับ
อ๋อ ถ้าสมมติบอกยำเลยก็ยำให้เลย
ใช่ครับก็ยำแล้วก็โรยหน้าทีหลังก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วแต่ชอบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อยู่ใต้ลมหอมปลาร้ามาก ดีเนาะช่วงนี้ฝนหายนะ
ใช่ครับ สวัสดีครับลูกค้าระบุใส่ได้นะครับ
<laughs> สั่งได้เลยนะครับ นี่หมูกรอบ ช่ำๆช่ำๆชุดเท่าไหร่นะ
120 บาทครับ
120 บาท นี่เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในร้านก่อน นี่หมูกรอบก็จะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย โหแผ่นใหญ่มาก นี่ให้ดูกุ้งกุ้งกุ้ง
ขอบคุณนะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้า แบบนี้ก็จะ150 บาท
ใช่ครับ
มี FC คอมเมนต์มาทำไมไม่เห็นล้างปูม้าเลย
อ๋อล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อล้างมาจากบ้านแล้ว
ใช่ครับ
แล้วปูเราสดเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อคือล้างมาจากบ้านแล้วนะครับ นี่ปูม้ากุ้งสด
ยำไหมครับ ถ้าเลือกใส่ได้นะครับ
เลือกใส่ได้นะครับ
ใส่ปลาร้าไหมครับ เผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ ปูม้าไม่ปลาร้า
ปูม้าไม่ปลาร้าครับ
ยำอะไรนะ
ปูม้าไม่ใส่ปลาร้าครับ
ปูม้าไม่ปลาร้าโอ้ปูม้าขายดีมากวันนี้ ปูม้าออกรัวๆเทศกาลปูม้า
ได้แล้วครับ สักครู่นะครับ ลูกค้าทอน 50ครับ
ปูม้าตัวใหญ่มาก
ครับ
ขอบคุณนะครับ
นะยำปูม้าก็จะ150 บาท นะปูตัวใหญ่ๆเลย
หอยแครงอีกอย่างหนึ่งนะครับให้ปลาร้าเหมือนกัน ลูกค้ารับจานด้วยไหมครับ
นี่ ดูปูสดขนาดไหนต้องไปล้างทำไม แต่น้องล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ
เนื้อใส่กริกเลยนะ
250ครับ ครับ ได้ครับ
นะครับ โอเค
ปูม้าไม่ปลาร้าเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเป็นยำหอยแครงไม่ปลาร้าครับ
ต่อด้วยยำหอยแครง ไม่ปลาร้า หอยแครงไม่ปลาร้า
ยำไหมครับ
เลือกใส่ได้นะครับ
เอามารอบสองแล้ว
เลือกใส่ได้เลยครับ
ผมได้นะครับ รวมคือ
ต่อด้วยยำรวมทะเล
250ครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ ได้
ขอบคุณครับ
ทะเลก็จะมี กุ้งสดกุ้งสุก แมงกะพรุน
ลูกค้ารับจานด้วยไหม
หอยแครง
จาน ใส่จาน
ใส่จานเลยนะครับ
ใส่เลย
ปูม้า
ลูกค้านั่งแถวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อหรือว่าจะใส่ถุงรับจานก็ได้นะครับ
ใส่จานเลย
ได้
รอบนั้นแหละ
นะครับ
พี่เห็นลง story อยู่ที่ไม่ได้ถามว่าเราเนาะอยู่ไหน
ตอนแรกอ่ะ หนูโทรหาใครโทรหนูถามใครเนี่ยหนู ได้ยินเสียงแค่ การ คนที่บ้าน ทีนี้หนูก็จะไปส่งไอ้ การ์ด เพราะว่า การ์ด นาคา มานอนอยู่บ้านตั้งแต่คืน มาแล้วก็กลางคืนก็ไปขาย เที่ยงเที่ยงบ่ายๆกลับมานอนกลางคืนไปขายเที่ยงบ่ายๆกลับมานอน
ธุรกิจตอนกลางคืน
ธุรกิจกลางคืน หนูก็บอกว่า ตื่นขึ้นมาอาบน้ำทำแบบ เตรียมนั่นเตรียมนี่ตี นอน
ไม่ตาม
หนูไม่ให้มา เพราะว่าหนูมา
ขับเอง
ไม่ได้ใช้แบบเดียว ไปเรียนนครพนม
มันยังโอเคครับ
ลูกค้าได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนั้นอาทิตย์ที่แล้วพี่มาก็กินร้านนี้แหละ แล้วอร่อยอาทิตย์นี้มาอีกก็กินอีก
ว่าหนูมาแวะดู บ้าน
ได้แล้วครับผม
ขอบคุณนะครับรวมทะเลครับ
ต่อด้วยรวมทะเล
รวมทะเลแม่ปลาร้าครับ
พิเศษใช่ไหมรวมทะเลชุดนี้
ได้ครับ
ได้ยินว่าลูกค้าบอก300เลย
ได้ครับ ยำไหมครับ เลือกใส่ได้นะครับ
นี่รวมทะเลพิเศษ300เลย
ยำไหมครับ เขาบอกไม่เอาปูไม่ใช่หรอ
เอาลูกค้าบอกเอาปูด้วย
หรอ
ใช่ ก็ลูกค้าตอนแรกสั่งยำปูม้าไง แล้วก็เป็นรวมทะเลไปเลย
ใช่ใช่ที่แรกสั่งยำปูม้า
ยำไหมครับ ไม่แค่
ใส่ปลาร้านะครับ เผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ
แยกน้ำได้ไหม
ได้
ได้ครับ
เพราะเดี๋ยวป้าจะไปแวะเขียนไล่ๆ
ได้ครับ
ยำไหมครับ
ยำไหมครับเลือกใส่ได้นะครับ
ได้นะ
โอ้300เยอะมาก
ได้ปูสองครับ
อ๋อ
รวมทะเลพิเศษครับ
นี่มาเป็นกระมังเลย
นี่ครับ
แบบนี้เลย300
หอยแครงปลาร้าครับ
ปูม้าเหรอเอาปูม้าเปลี่ยนเป็น
เอาลูกค้าบอกว่ายกเลิกอ่ะ หอยแครงปลาร้าแยกน้ำครับ
ปลาร้าแยกน้ำ
เลือกใส่ได้นะครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับ
เผ็ดกลางนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ100 บาทครับ
นี่แยกให้แบบนี้เลย
ยำรวมปลาร้าครับ
เดี๋ยวมาต่อด้วยยำรวมปลาร้า
ได้ครับ
ใส่จานเลยนะครับ ค้าเดินไกลไหมครับ อ๋อใส่ถุงไปก่อนแล้วก็รับจานด้วยไหมครับ ได้
ใช่ครับยำไหมครับ ขอบคุณนะครับ ครับ เลือกใส่ได้นะครับ
นี่ยำรวม200
เลือกใส่ได้นะครับ
ยำไหมครับ เลือกใส่ได้นะครับ ไม่มีครับ สามไข่ไม่มี ไข่แดงไข่ แยกน้ำไหมครับ ปลาร้า
ตอนนี้คนเต็มหน้าร้านแล้ว
ยำรวมครับ
200 บาท
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ ได้ครับหมูยอไข่แดงปลาร้านิดนึง เลือกใส่ได้นะครับ
อ๋อที่เป็นรวม300ได้
ได้แล้วครับ
รับซอสด้วยไหมครับ เอากี่คู่ดีครับ